กราบนมัสการ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโก อยุธยา น่าบูชา สะสม แบบบ้านบ้าน สวัสดีผู้นิยมและสะสมพระเครื่อง วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง แบบบ้านบ้าน แบบชาวบ้านชาวบ้าน ทุกท่านนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพระที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ นั่นก็คือ หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก แห่งวัดตะโก อยุธยา พระเครื่องหลวงพ่อรวย สามารถเก็บได้ทุกรุ่นที่ทันท่าน อธิษฐานจิต ไม่ว่าจะถูกหรือแพง พุทธคุณเท่ากัน แต่ที่ผมมาแนะนำเป็นรุ่นพระพิมพ์หล่อเตารีด หลวงปู่ทวดรุ่นแรกของหลวงพ่อรวย จัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2556 เป็นพระที่น่าเก็บสะสมอีกรุ่นของหลวงพ่อ ราคายังไม่แพง ดีทั้งนอก ดีทั้งใน เพราะสร้างเป็นหลวงปู่ทวดที่คนศรัทธาทั่วประเทศ และได้หลวงพ่อรวย อธิษฐานจิตให้ นับว่าสะสมไว้ มีแต่ได้ไม่มีเสีย ไม่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลานในอนาคต อย่างแน่นอน หลวงพ่อรวย ท่านเกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2464 และได้ถึงกาลมรณะ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2560 สิริรวมอายุ 95 ปี 75 พรรษา เหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกของท่าน สร้างในปี 2556 จริงๆแล้ว เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อรวย ออกครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2513 เป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลอย่างเดียว สร้างจำนวนไม่มาก ราคาปัจจุบัน เหรียญรุ่นแรก ถือว่าราคาแพงมาก นักสะสมแบบบ้านๆ อยากจะหาพระ หลวงพ่อรวยสักรุ่น หรือหลายๆรุ่น ก็สามารถ หาสะสมเก็บได้ทุกรุ่น รุ่นที่ไม่แพงก็สามารถเก็บไว้ได้ ใครชอบคลิปนี้ ช่วยเมตตา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม ทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ